สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ฝ่ายปกครองอำเภอขุนหาญค่ะร่วมกับตำรวจทหาร จับกุมเครือข่ายยาบ้าสองราย พร้อมของกลางยาบ้า หกร้อยห้าสิบเอ็ด เม็ดค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณหลังบ้านเลขที่ เก้าสิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ นายคมสังวงในอำเภอขุนหาญ สั่งการให้นายจุติเพชร บุญเนตร ปลัดอำเภองานป้องกันอำเภอขุนหาญ นำกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอขุนหาญ ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรอม เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจที่สาม ร่วมกันเข้าตรวจค้นและจับกุมนายวิชาญศรีดาพันธ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ พร้อมของกลางยาบ้า หกร้อยหนึ่ง เม็ด ตรวจปัสสาวะนายวิชาญพบเป็นสีม่วง จึงแจ้งข้อหาว่ามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพยาเสพติด ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันได้จับกุมนายอนุวัฒน์ทันงามอายุ สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบ หมู่ เจ็ด ตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ พร้อมด้วยของกลางยาบ้า ห้าสิบ เม็ด ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง จึงแจ้งข้อหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย เสพยาเสพติด นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรอม ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ